และนี่คือจิตวิทยาสายมืดในการทำให้อีกฝ่ายรู้สึกผูกพันกับเราแบบยกกำลังสิบผูกพันแบบไม่มีเหตุผลครับนั่นก็คือให้คุณตั้งคำถามเกี่ยวกับอดีตของเขามีความเจ็บปวดอย่างไรครับว่าเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยในอดีตเนี่ยเจ็บปวดอย่างไรบ้างเนี่ยคุณป้าข้างบ้านนินทาไหมนะครับชีวิตรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะครับหรือว่าสิ่งที่คุณล้มเหลวในอดีตเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่คุณรู้สึกว่าเจ็บปวดขมขื่นมากที่สุดครับพอเขาเล่าถึงความเจ็บปวดให้คุณบอกเฮ้ยมันเหมือนกันเลยนะครับตอนนั้นผมก็เจอแบบนั้น และผมก็ท้อก็เฟลเหมือนกับคุณเลยผมเข้าใจความรู้สึกของคุณนะหรือว่าฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณนะสิ่งนี้จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่านี่คือพวกเดียวกันครับนี่คือกลุ่มก้อนจิตวิญญาณเดียวกันครับนี่คือคนที่เจอประสบการณ์ความเจ็บปวดแบบเดียวกันครับหัวอกแบบเดียวกันเพราะงั้นเนี่ยสมองของอีกฝ่ายจะรู้สึกว่านี่คือพวกเดียวกันและเป็นเป็นมิตรนะครับรู้สึกว่าเป็นคนที่ประทับใจและไว้ใจคนคนนี้ได้มากที่สุดครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราบอกว่านี่คือความรู้สึกเดียวกันครับเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับคือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ